กองขยะในศูนย์กำจัดขยะมูลฝอยแบบผสมผสานตำบลบ้านตาลอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่นี่เป็นปลายทางของการจัดการขยะในจังหวัดเชียงใหม่เกือบทั้งหมดนะครับโดยการจัดการขยะที่นี่เป็นการจัดการแบบฝังกลบที่ถูกหลักสุขาภิบาลมีประสิทธิภาพ โดยศูนย์กำจัดขยะมูลฝอยแบบผสมผสานบ้านตาลได้ต่อยอดการฝังกลบขยะแบบถูกวิธีเพื่อนำก๊าซที่ได้มาเป็นพลังงานมีความร่วมมือกับกระทรวงพลังงานนำก๊าซชีวภาพที่เกิดจากบ่อขยะมาใช้เป็นเชื้อเพลิงผลิตไฟฟ้าแทนการปล่อยสู่ชั้นบรรยากาศเพราะขยะถูกฝังกลบอย่างถูกวิธีนี้จะเกิดก๊าซชีวภาพสามารถใช้เป็นเชื้อเพลิงในการหุงต้มแจกจ่ายให้กับชาวบ้านในชุมชนได้ไม่เพียงแต่ก๊าซชีวภาพที่ชาวบ้านได้ประโยชน์นะครับแต่ทางศูนย์กำจัดขยะมูลฝอยแบบผสมผสานยังได้ก๊าซที่จะส่งไปผลิตเป็นพลังงานไฟฟ้าขายให้กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยได้ด้วยช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากบ่อฝังกลบขยะและก็เป็นการยกระดับต่อยอดขยะให้เกิดประโยชน์สูงสุดด้วยครับ
แก๊สที่ได้มาเป็นแก๊สมีเทนก็หนึ่งเลยเราทำความสะอาดแก๊สแล้วก็เก็บแก๊สไว้ แล้วสต็อกไว้เป็นเชื้อเพลิงในการปั่นไฟเป็นเครื่องปั่นสำหรับปั่นไฟขายให้กับ การไฟฟ้าครับฝ่ายผลิตครับผมแล้วก็มีการ ส่งแก๊สเนี่ยคืออันนี้เป็นโครงการที่ทำร่วมกันกับกระทรวงพลังงาน ก็คือส่งแก๊สให้กับชาวบ้านในพื้นที่รอบๆประมาณหลัง พันหลังคาเรือนได้ใช้ครับ
ปัจจุบันศูนย์กำจัดขยะมูลฝอยแบบผสมผสานบ้านตาลที่อำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่เป็นหนึ่งในพื้นที่รับจัดการขยะแบบฝังกลบใหญ่สุดในภาคเหนือนะครับมีพื้นที่รับขยะเกือบ 2,000 ไร่และปัจจุบันมีการรับขยะมาจัดการจากจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดใกล้เคียงกว่าวันละ700 ตันเลยครับ